ค่าของ 210 บาท แล้วเก็บปลายทาง 525 บาท แปลว่าค่าส่งนี่300 กว่าบาทเลยเหรอคะ
สวัสดีครับวันนี้จะมีพัสดุไปส่งที่หน้าบ้านนะครับ รอรับเลยนะครับ เก็บปลายทางนะครับผม โอเคครับรอหน้าบ้านเลยครับสวัสดีครับ โอเคไปน้องภพ เดี๋ยวป๊าป๊าจะพา ไปส่งพัสดุให้ลูกค้านะครับโอเคไหมครับ ไปเลยไหมครับ
Okay.
ไปนะครับโอเคครับเปิดกุญแจครับ เปิดกุญแจ ไป อ้าวไม่ติดปะ อ้าวเฮ้ย อ้าว <laughs> ลืมขาตั้งขึ้นมา บ้านหลังนี้นี่นะ โอเค อ้าวมีใครอยู่ไหมครับ พัสดุมาส่งครับ
อ๋อมีพัสดุมาส่งเหรอคะรอแป๊บนะคะ โอ้ของที่สั่งไว้ได้แล้วมั้งเนี่ย เท่าไหร่คะคุณ อันนี้รวมเก็บปลายทางใช่ไหมคะ
อันนี้ยอดเก็บเงินปลายทาง 525 บาทครับ
เมื่อกี้คุณบอก525 บาทเหรอคะ ค่าของเท่าไหร่นะคะ
210 บาทครับ
210 บาท ค่าของ210 บาท แล้วเก็บปลายทาง525 บาท แปลว่าค่าส่งนี่300 กว่าบาทเลยเหรอคะ
ก็ต้องราคาเนี้ยครับเพราะว่าทางบริษัทเขาแจ้งมาเท่านี้ครับ525 บาท
โอ้ เอออะโอ้โฮนี่เราไม่ได้ดูให้ดีเองนะเนี่ย ไม่ได้ดูรายละเอียดอา525นะคะ525 บาทโอเค
ใช่ครับ
นี่ค่ะ525 บาทค่ะ
ขอบคุณครับ ไปก่อนนะครับ ได้ตังค์มาแล้วเดี๋ยวเอาเงินไปให้บริษัทดีกว่า ไปแล้วนะครับ
โอ้โห นี่ซื้อหนังสือมาให้ลูกเนี่ย เล่มละ70 บาท 3 เล่ม210 บาท แต่ดูค่าส่งสิ300 กว่าบาทเลย โอ้โห นี่เป็นเพราะเราไม่ดูให้ดีเองอ่ะเดี๋ยวเอาไปให้ลูกก่อนดีกว่า โอ้ ได้พัสดุมาแล้ว โอ้โห พัสดุกล่องนี้นี่แพงมากเลยนะเนี่ย500 กว่าบาทอ่ะ โห ค่าของแค่200 กว่าบาทเอง เดี๋ยวต้องแกะหน่อยละ ว่ามันได้ของครบหรือเปล่าเนี่ย นี่แม่ซื้อหนังสือนิทานมาให้หนูนะ ซื้อหนังสือมาให้หนูนะเนี่ยรู้ไหมค่าของเนี่ย210 บาท แต่ค่าส่งเนี่ย300 กว่าบาทเลยนะลูก เดี๋ยวดูก่อน ครบไหมเนี่ย หนังสือ3เล่มเล่มละ70 210 บาท ใช่โหแต่ค่าส่งนี่สิ อ่ะน้องภพอ่ะนี่หนังสือแม่มาให้หนูแล้วนะลูกหนังสือ3เล่มเอาไปอ่านนะคะ เฮ้ยเนี่ยก็เป็นบทเรียนของเราอีกแล้วเนี่ย เวลาสั่งซื้อของเนี่ยเป็นบทเรียนของแม่แล้วลูกว่าสั่งซื้อของแล้วแม่ไม่ดูค่าส่งให้ดีซะก่อนนะลูกน้องภพเห็นไหมค่าส่งเนี่ยปกติเขา50 บาท60 บาท อันนี้แม่ค่าส่ง300 บาท ต่อไปนี้นะแม่จะดูเงื่อนไขการขนส่งให้ดีอ่ะไม่เป็นไรรอบนี้ถือว่าพลาดไปนะ เอาหนังสือไปอ่านนะกันนะลูก พลาดไปเลยวันนี้ คราวหลังอะไม่เอาแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้จะมี
เดี๋ยว <laughs> ดีค่ะดีค่ะ
มาเออไม่เป็นไรมาเออไปละอ่ะตรงนี้เนี่ยอ่ะขึ้นเออโอเค
มันจะได้
เออสวัสดีครับวันนี้จะมีพัสดุไปส่งที่หน้าบ้านนะครับ รอรับเลยนะครับ
210 บาท แล้วเก็บปลายทาง500 บาท แปลว่าค่ะเท่าไหร่วะ530
เมื่อกี้525 บาท
โอ้
<chuckles> เดี๋ยว <laughs> เอา
ค่าของ210 บาท แล้วเก็บปลายทาง525 บาท แปลว่าค่าส่งนี่300 กว่าบาทเลยเหรอคะ
ใช่ครับผม
โอ้ เอออ่ะโอ้โหนี่เราไม่ได้ดูให้ดีเองนะเนี่ย